ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะเออซีรีส์นี้ก็พักไปหลายวันนะฮะขอไปด้วย มาเลยแล้วผมกลับมาแล้วฮะสำหรับซีรีส์นี้
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
สักครู่นะฮะ กุญแจผมจะยังไม่รับแล้วกันนะ มีกุญแจฟรีอยู่ทุกวันนะฮะตรงนี้นะ ฟรีจนถึงเวลเจ็ดสิบอะฮะสบายสบายฮะฟาร์มชิวๆเติมให้วันละร้อยเจก็ชิวๆไปนะฮะ
มีข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
ตัวเต็มก็อืม สักครู่นะฮะ มีแต่หนูกับแมวฮะบอกเลย เขาบอกตัวมาหนึ่งนะฮะ โอเคนะจัดไปเลย โอเคฮะ
คิดไว้แล้วว่าต้องทำได้
โอเคมาฮะ
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
เราจะเริ่มด้วยอะไรดีใบเอาเวกนะฮะวันนี้ผมจะเลือกอะไรดีนะคริสเรามีแล้วฮะ
หวังว่าทางเลือกของฉันจะสามารถช่วยโลกได้
ข้าจะยับยั้งสิ่งชั่วร้ายเล่มนี้
อ่าผมขอเปลี่ยนทางกระทันหันนิดนึงนะฮะ คือตัว ไอ ดี หลักผมอะผมทำทีมมือขึ้นมาแล้วนะฮะ ก่อนเลย ไอ ดี นี้เราจะเปลี่ยนเป็นทีมเวทไหม
ฉันคือคนที่จะปกป้องทุกคนแทนสวงสวรรค์
อ่าทีมเวทฮะก็สเกลมา
ข้าพูด ข้าพูดเอาไว้ไม่มีผิดเลยใช่ไหม
สัตว์เลี้ยงฮะ อืมเดี๋ยวผมจะแนะนำนะฮะ คลีฮะ ตัวทีมสถานะคือทีมเดียวทีมเดียวนะฮะ ลู ทีมถึกอาเบลนะฮะทีมลิงในตอนนี้นะฮะเพราะเมตาใช้ตัวนี้ฮะเพราะว่ามันลดคีลดจุดอ่อนนะฮะ แล้วก็เพิ่มบล็อกให้เราด้วยนะบอกเลยตัวนี้แจ่มมาก แต่ขั้นสิบอะเจอกันนะฮะบอกเลย เดลโลฮะ ตัวของเอ่อ ทีมไฟ เดลโลนะฮะ ลดเกาะ สองพัน นะฮะบอกเลยแจ่มๆ ริเชลฮะด้านที่ผมใช้ก็คือ อาร์ ที พี อี นะฮะ พวกนี้ข้ามฮะบอกเลย อิลีนะฮะ อันนะ ตัวนี้เคยใช้ตีประสาทมาก่อนนะฮะ อ่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะใช้ฮะ จีบฮะ เพิ่ม damage ห้าเป้าฮะ ไพ่ไพ่ตัวการสถานะ มาเอสตัวลดเกราะฮะถ้าจำไม่ผิด อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลิงไม่ใช้บอกเลย มาก็น้อยฮะ เอ่อ วินดี้ รู้สึกตัวลด cooldown ของทีมเวทมาก่อน อ่า ตัวนี้ โยลัง ตัวลดป้องกันของทีมเวทสมัยก่อน แต่ว่าไม่มีเวทมันก็เลยอ่อนนะฮะ เจ โอ ฮะ ตัวที่ speed สมัยก่อนไม่ใช้ฮะ เคลฮะ ตัวนี้ได้ใช้อยู่นะฮะ มันเพิ่มความเสียหายแก่ประเภทโจมตีประเภทเวทอะ มันเอาไว้ตีพวก มันตีบอสได้นะบอกเลย เพิ่ม <coughs> จะเป็นหนึ่งเป้าครับตัวนี้ใช้ได้ฮะ ยอน ยอนจีนะฮะ ตัวนี้ของทีมเวทนะฮะ สำหรับผมพอดูก่อนนะ มันจะมีใบนี้อีกไหม <coughs> เพราะผมอยากได้เคลมาใช้นะฮะ พอขอดูชื่อนิดนึงนะ เช็คชื่อ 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 นี่ฮะ โอ้ มีตัวแดงนะ ส่วนตัวแดง <coughs> เอาพรุ่งนี้ผมจะได้แหวนสินะ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
งั้นผมขอกดเป็น อืม มีสองใบสินะ กดยอนจีไปตัวหนึ่ง ทีมเวทเจอกันฮะบอกเลย กดเคลมาตัวนะฮะ ขอเปิดนิดนึงนะฮะ ต่อไปฮะ เอามาแล้วเหรอ ประดับฮะ เอากดผิดฮะ ประดับฮะ เต็มเหรอ
ลองวางแอปเปิลไว้บนหัวสิ
สองใบนะฮะ บอกเลย เดี๋ยวผม
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
<coughs> จะอธิบายคร่าวๆนะฮะ ประดับฮะ โตโตโตทุกสองเทิร์น อันนี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้ปะ ผมจำไม่ผิดนะว่า ถ้าเกิดมันเจาะขั้นห้า มันโตเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าสองเทิร์นหรือเทิร์นหนึ่งนะ มันจะโตโตเลยแบบไม่ต้องโดนตีกระโตอ่ะ เออ ขจัด buff ของอารีนานะฮะ คือประดับอันนี้ มันจะช่วยในการล้างสถานะ ขั้นห้ามันล้างทุกๆสาม turn นะ อันนี้น่าสถานะจัดมากครับ อันนี้ต้องใช้ฮะ ใส่ห้าตัวนะบอกเลย ไม่ได้ใช้ฮะ บล็อกการโจมตีสอง turn นะฮะอันนี้ คือมันจะ เอ่อ แบบยังไงนะ คือแบบเราไม่ใส่ของบล็อกมันตีมา มันก็ติดบล็อกอะเออ ประดับพวกนี้เหรอ ตีโจม ตีประเภทโจมแบบประเภทเวทนี่ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ แต่อันเนี้ยตีบอสได้ ผมจะเอาอันนี้แหละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลบมันน้อยนะ ผมบอกเลยมันหลบไม่ได้ ยอนฮี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลบดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้ก็ได้นะอันนี้ เพิ่ม fix damage ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบคุณ fix สองพันน่ะ เออ ใช่ ปึ๊บ มันเนี่ยนะฮะ แบบคุณ fix สองพันอะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือสองร้อยฮะ แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยฮะ มันจะเพิ่มแบบนิดเดียวอะนะ ตัวผมจะเลือกตัวอันนี้นะฮะ <coughs> อ่า เดี๋ยวเราเอามาใส่เมกันฮะ บอกเลย จำแจม
ตอน
ยังเหลือภารกิจที่ต้องทำอีกมาก
สักครู่นะฮะ เออเดี๋ยวผมหาเมย์ก่อนนะฮะ
รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุดตัวไปเลย
ผมไปฟาร์มตังมาได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ ถอดเอาเลยครับบอกเลย ถอดเอาเลย ใส่เข้าไปฮะ <coughs> มันยังอเวกไม่ได้นะ เพราะหินผมไม่พอนะฮะ ใช้แสนเก้างั้นนะใช้สองแสนนะฮะ ผมจะมาขายของกันนะ เพราะผมต้องทำของให้เมย์ก่อนนะ อุปกรณ์ที่ลองฮะ ดูเหมือนของเวทจะขายไม่ได้ซะแล้วฮะ มาขายวันนี้นะนะ ขายไปฮะ แต่เราค่อยไปฟาร์มคืนมานะ เลื่อนขั้นฮะ กดไปฮะ เป็นของบอสแล้วฮะ กดไปทีฮะ หินไม่พอนะฮะ อ่าได้หินนี้มาเพิ่มอีกนิดนึงฮะ
ยอดเยี่ยมเลย ข้าจะเต็มที่ให้แน่นอน
ได้อะไรเอ่ย กุญแจเหรอ ก็
ยังเหลือภารกิจที่ต้องทำอีกมาก
รับรับมาก่อนฮะ
ยังเหลือภารกิจที่ต้องทำอีกมาก
โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะไป
ยังเหลือภารกิจที่ต้องทำอีกมาก
ขออภัยฮะ
ถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้
รับมาฮะ
ระวังด้วย
มีสี่ร้อยหกสิบงั้นเหรอ พรุ่งนี้ก็ได้สินะ เอ้ย ไม่ต้องพรุ่งนี้ก็ดิ
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
ไม่ต้องหรอกฮะ ขายทิ้งนะ ห้าร้อยนะฮะ บอกเลย
รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุดตัวไปเลย
เอาเวกได้แล้วฮะ โอ้ มาแล้วฮะ ชิ้นแรก เป็นการขัดเงานะฮะ ขัดอันนี้เสร็จ เดี๋ยวคุณต้องขัดอีกนะ มันจะมีแร่อีกอันหนึ่งนะฮะ งั้นผมกดสักสามครั้งพอนะ เปลืองฮะ ไม่ควรขัดได้จริงๆ แตกไปหนึ่งฮะ ได้ไปหนึ่งฮะ โอ้โห ขัดไม่ค่อยคุ้มมาบอกเลย
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
อ่า ร้านนี้ผมไม่ได้ดูเลยฮะ ที่คุ้มๆมันจะมีใบ เออ ใบนี้ฮะ คุ้ม ใบนี้ก็คุ้มฮะ เออ ใบนี้ก็ใช้ได้ฮะ บอกเลยคุ้มๆมาก กดไปเถอะ กด แต่ว่าบางอันนะมันไม่คุ้มทุกอันนะ นี่ฮะ เอ่อ แร่ตัวนี้ฮะ เอาไว้ขัดเงานะ สามร้อยฮะ คุ้มๆ เมเดือนนี้ บี้ล้วนๆนะ บอกเลย นับกันนะ เก้าร้อย พัน หนึ่งพันหนึ่ง พันสาม พันห้าฮะ พัน สองพันฮะ โอ้โห สองพันบี้ฮะ อ่า แล้วเราก็จะมาบวกเมเพิ่มกันฮะ ยัดๆไปเลยฮะ บวกสี่ฮะ
รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุดตัวไปเลย
เออ ประมาณนี้ฮะ ที่ผมไปฟาร์มเนี่ยเพื่ออะไรฮะ ผมจะมาทำโคอี้ฮะ เพราะตัวผมนี่ไม่มีโคลอี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมจะผสมตัวนี้แล้วก็แลกสดเลยนะ <coughs> ทำไมนายไม่ให้โคอี้ฉัน
คิดไว้แล้วว่าต้องทำได้
กดเข้ามาที่รวมนะฮะ โคอี้มันธาตุสนับสนุนปะ อ่าเนี่ยโคอี้ฮะ รวมไปฮะ ต้องใช้ในการเพิ่ม cooldown นะผมลืมแนะนำไปตอนนั้นนะฮะ
ข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
ขออภัยด้วย อ่า เข้าตัวเลยเหรอ
ว้า
ผมจะไม่ฟาร์มนะ ไม่รอฮะ กดเลยฮะ กดสดเลย เสียเท่าไหร่ก็กดฮะ บอกเลยฟาร์มไม่ได้ สี่สิบนะฮะ กดอัปเกรดฮะ โอ้โหจะแสนหนึ่ง คุ้มๆไปฮะ กดที่ทั่วไปฮะ ตัวหายไปไหน อ่าฮะ
ว้า วาน
เป็นอะไรเอ่ย โอเคฮะ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
เกมเป็นอะไรผมไม่รู้นะ ได้ไหม ได้ฮะ ได้ฮะ อ่ะบวกห้าแล้วกดปลุกพลังไปเลยฮะ
เอ๊ะ
สามแสนนะ ชิวๆฮะ บอกเลย
เอ๊ะว้า วาน
สิ่งแรกที่ต้องทำมาโคลอี้นะฮะ หาเกาะเลือดนะ อัพเลยเต็มที่เต็มสูบไปเลยฮะ ร้อยแปดชิวๆก็บอกเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นเลือดอยู่ที่หมื่นเก้านะฮะ ตัวนี้เขาดียังไง ถ้าคุณมีอ่ะ เพิ่มคูลดาวน์ร้อยวิไปมังกรอ่ะ เนี่ยได้ใช้สอง skill เลยฮะ
เอ๊ะ
ทีหน้าผมหมดเลยฮะ โอ้ โอเคฮะ สองตัวนี้ขายทิ้งฮะ เพราะว่ามันจะได้แต้มเอามาทำสัตว์เลี้ยงนะ
ยอดเยี่ยมเลย ข้าจะเต็มที่ให้แน่นอน
กล่องตัวนี้อย่าลืมกดนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำไกด์แล้วกันนะคลิปนี้ยาวๆไปฮะ เอ้ย เอาคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวแยกคลิปไว้ให้ฮะ อุ้ยผมไม่กดผมลืมฮะ โอเค โคลอี้มีของแล้วอะไรที่ต้องอัพไหมเอ่ย
เอ๊ะ ว้า
ไม่ใช่ฮะ
วัน
เพิ่มบล็อกสิบเปอร์เหรอ ผมว่าขั้นแรกโอเค พอพอใช้ได้นะ มันพอกันเราให้ยืนได้อยู่นะ ถ้าเลื่อนขั้นอีกขั้นหนึ่งเท่าไหร่ แสนเก้าเหรอ สองอันคงไม่ไหวนะฮะ <coughs> โอเค ของโจมผมไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ ใส่เพิ่มเลือดไปฮะ ทำงานได้บวกสิบฮะ บวกไปเลยฮะ คุณเลือกมากันเลยนะ ไม่ต้องมาทำนั่งทำแบบผมนะฮะ เออ เดี๋ยวผมไปขอ เดี๋ยวผมจะต้องไปหาของเอาเวกก่อนนะ เพราะว่ามันต้องทำค่อนข้างเยอะนะที่ว่าจะตีชั้นแปดไหวนะ ที่ผมทำโคอี้อ่ะ เพราะว่าผมจะเล่นชั้นแปดด้วยทุกคน <coughs> ชั้นเนี้ย มันมีน้ำยาแห่งพายุกับแร่แห่งสวรรค์แล้วก็อุปกรณ์สวรรค์นะ น้ำยาแห่งพายุคืออะไรฮะ เข้ามาที่รวมฮะ แบบนี้ทุกคน นี่ฮะ หนึ่งเดือนนะมันจะได้หนึ่งชิ้นไว้ทุกคน แต่ชั้นแปดมันก็ drop อยู่นะ แต่มันมัน drop มันไม่ drop เยอะอะ แล้วก็ของบอสก็ craft อันนี้นะฮะ เพื่อเอามาหา gem นี่นะฮะ เป็นช่องทางการหานะ แต่ละเดือนนะฮะ วิธีหาอุปกรณ์สอนอีกวิธีคือเหรียญฮะ แต่ว่ามันแพงนะฮะ บอกเลย <coughs> เพราะมันต้องใช้เหรียญทองไง เหรียญทองมันใช้ห้าล้านนะ แล้วมันใช้เจ็ดเหรียญ คุณจะเสียสามสิบห้าล้าน แล้วคุณก็มาคามนี่อีกห้าล้าน เป็นสี่สิบล้านต่อเดือนนะฮะ อืมแบบนะ แล้วตัวที่ผมแนะนำให้ทำตัวคือเกลดิดัสนะฮะ
เฮ้อ คราวนี้ชัยชนะก็เป็นของข้าละ
เกลดิดัสนะฮะ เราสามารถเอาไปลงตัวของ ดันนี้ได้นะ ดันนี้เลย แล้วก็ หอนี่ฮะ บอกเลยได้เล่นแน่นอนฮะ ผมว่าอันนี้เราฝืนชั้นแปดได้ด้วยสูตรเพิ่มคูลดาวน์เว้ย แต่ว่าอันเนี้ยผมว่ายาก เฮ้ยชั้นแปดเนี่ยผ่านได้ แต่ว่าไอ้ชั้นเก้านี้ต้องใช้เวลาหน่อยแหละ มันโหดอยู่นะ เราจะเน้นที่สองถ้ำนี้กันก่อนนะฮะ โอ้ มีคนออนอยู่เหรอ โอเค แต่ผมไม่จัด เอ่อ กิวอลเลย ลองเข้าไปดูกันฮะ ผมจัดอะไรวะเนี่ย อีวานปะ ไม่ใส่ฮะ งั้นไว้รอบหน้ากันครับ ใส่ใส่ไปฮะ เอ่อ ยืนได้มั้งตัวเนี้ย คริสฮะ ปลุกได้เลยนี่นะ กดไปฮะ นี่ฮะ ตัว ตัวเปิดเหรอ ประมาณนี้ก็ได้มั้ง อ่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันที่ เอ่อ ไอดีหลักผมนะ ทีมืดฮะ ผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมได้ให้ดู แล้วก็
ถ้าไม่รับรางวัลจะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้ ระวังด้วย
ส่วนดีนี่ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ พรุ่งนี้รอคลิปได้เลยฮะ บอกเลย ใบเลือกดันใบเลือกเจมดังไนอ่ะ เดี๋ยวผมแนะนำในคลิปเลยนะ อ่า อันนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เจาะประดับฮะ ประดับมันจะมีสองรู รูแรกมันเจาะได้เลย แต่รูสองมันต้องใช้นี่เจาะนะ <coughs> ซึ่งมันฟาร์มได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในการฟาร์มในคลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณฮะ